สวยบริสุทธิ์สมุทรสาคร แม่คนตางอนพม่าหรือว่ารามัน แค่ตาสบตา แม่เทพธิดาโรงงานบังเอิญได้มาพบกัน สงกรานต์สาดน้ำกับน้อง ที่วัดเจริญสุขารามสุข
ได้มาทำบุญนะคะ ที่วัดเจริญสุขารามนะคะ หรือว่าวัดบางไผ่เตี้ยนะคะ วันนี้ก็ได้มาถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ลอดโบสถ์และที่สำคัญก็ได้มาขอพรจากพระสังข์ทองนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ขอพรไปหลายเรื่องมากนะคะ ที่สำคัญก็ขอในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ที่อยากทำมากที่สุดนะคะ ก็คือได้เช่านะคะจตุคามนะคะ รุ่นสาริกาจินดามณีนะคะ ที่วัดนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เช่ามาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวเองโชคดีโชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ ที่ลืมไม่ได้ที่อยากทำมากที่สุดนะคะ ก็คือได้เช่านะคะจตุคามนะคะ รุ่นสาริกาจินดามณีนะคะ ที่วัดนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เช่ามาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวเองโชคดีโชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ